สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cont.Fusion Channel ครับผม โอโรจิมารุ Seeker of Immortality เป็นล็อตไทย เบิ้ลเทปด้วย โอ้ไม่ใช่แค่เบิ้ลเทป <laughs> triple เทปเลยนะเนี่ย ตัวนี้นี่จะสภาพเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ แต่ก็คือที่เห็นนะก็คือเนี่ย สีหล่นตามแขนเสื้อ รุ่นนี้กลับมามีวิธีใช้ นานๆที่จะเห็นกล่องที่ไม่ สมมาตรนะเนี่ย ก็คือไอ้ตรงเนี้ยมันบวมออกมา ไม่ค่อยเห็นเขาออกแบบนี้นะ ดูดิ <laughs> ทำไมเขาไม่ทำมาดีๆวะ แปลกมากนะ โอโรจิมารุ ดูแขน สองข้างนี่เปื้อนสีหมดเลย ทดสอบดูสิ ได้ไหมเนี่ย ก็พอออกอยู่นะ อันนี้ผมชุบน้ำเปล่านะ อ้าวแขนหลุด ดีขึ้นไหม ก็ ดูห่างๆก็พอเป็นสีแบบโทนสีแบบ เงา <laughs> เงาแหละมั้ง แขนนี้ก็หลุดได้ฮะ
ถ้าเธอยังไม่มีใครโปรดมาร่วมแช จิตใจให้เราเดินไปด้วยกัน ให้เธอมารักกับฉัน
โอเคอะ พอดูได้ครับพอดูได้
มาร่วมแบ่งปัน ให้เหมือนอยู่บนสวรรค์ไม่บารฟันหรือว่ายามตื่น
โอเค แขนเสื้อครับสองข้างอ่ะ
ถ้าเธอคิดเหมือนกันอยาก
พอดูได้ครับพอดูได้
โปรดช่วยยืนยัน
ถือว่าเป็นโทนสีแล้วกัน
ใจ
ต่อมา ข้างหลังนี้ก็ขยับได้แฮะ แกะทางไหนวะ โอโรจิมารุ สำหรับการยืนก็ พอได้อยู่นะ โอโรจิมารุ Seeker of Immortality มือมีเท่านี้ ดึงผมออกมาเปลี่ยนใบหน้า
คนรูปร่างแบบนี้
มีดาบ
คนหน้าตาไม่ดี คนธรรมดาคนนี้คงมีแค่เพียงหัวใจ
เปลี่ยนแขน แล้วก็หน้าของซาสึเกะ
สำหรับคนอย่างฉันมันดีไม่พอใช่ไหมไม่ว่าจะทำอย่างไรคงไม่มีใครต้องการหรอก
โอโรจิมารุ กางแขนสิจ๊ะ แต่ผมชอบ
ไม่ว่าจะรักใคร
การขยับของพวก นินจาพวกนี้มันแบบ
ก็เจ็บ
กางได้เยอะดี
ที
เนี่ย แล้วก็มี butterfly joint เนี่ย วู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 เนี่ย หมุนแขน แต่เดี๋ยวนะ <laughs> การหมุนแขนนี้ ผมหลุดง่ายเว้ย ยกมือหมุน
เหนื่อยใจกับเรื่องแบบนี้
หมุน หมุน
ต้องโสดข้ามเดือนข้ามปี
หมุนครับ หมุนหมุนโอเค
ถึงที่นิสัยก็ดีแต่ไม่มีใครสนใจ
ข้อศอกครับ
จะมีสักคนไหม
ข้อมือ
ที่ยังไม่มีใคร เลยอยากร่วมแชร์จิตใจให้เราเดินเคียงคู่กันเบื่อแล้วที่เฝ้าแต่
ไบเซปก็คือไอ้ตัวที่มันหลุดออกมาได้เนี่ย หมุนได้ด้วย
เมื่อไรมันจะเป็นจริง
เอ็นตัว
ขอแค่ใครสักคนที่ทำให้ฉันหลุดพ้นเรื่องแบบนี้
เอ็นได้ขนาดไหน นี่เอ็นได้เท่านี้ ก้มตัว
ได้ไหม อยากพบสักทีใครสักคนที่มีจิตใจ
หันซ้าย
ที่ตรง
โอ้ ผมเขาดีอยู่นะ
รักกับฉัน
หันซ้ายอ่ะ
หวังว่าวันคง
หันขวา
พบเจอ
ตอนแรกผมนึกว่าจะติดผม แล้วจะทำให้หันไม่ได้ ผมนี่เขาแบบเปิดออกได้อยู่นะ เอี้ยวซ้ายเอี้ยวขวาครับ กลางขา
จะเป็นเธอได้ไหม ถ้าเธอยังไม่มีใคร
เข่าครับ
มาร่วมแชร์จิตใจให้เราเดินไปด้วยกัน ให้เธอมารักกับฉันและมาร่วมแบ่งปัน
นี่ แล้วต้นขาล่ะ
ให้เหมือนอยู่บนสวรรค์ไม่บารฝันหรือว่ายามตื่น
วืบ วืบ วืบ
ถ้าเธอคิดเหมือนกันอย่าฝืนโปรดช่วยยืนยันให้ฉันได้มั่นใจ
โอเค หมุนได้ หลายทิศทางมากครับชอบ แล้วก็คือตรงหน้าแข้งเนี่ยบิดได้นะฮะ เนี่ย ปึ๊บปึ๊บตรงหน้าแข้งบิดได้ ข้อเท้าก็หมุนได้อย่างนี้ แล้วก็หักเข้าได้ นี่ ข้อเท้า ข้อเท้าหมุนได้อย่างนี้ แล้วก็หักหน้า หักหลัง แล้วก็มีปลายเท้า โอเคนะผมว่าการขยับเขาดี แต่ก็คือนี่ผมหลุดง่ายนะครับ ผมเขาหลุดง่ายมาก ถ้าจะเป็นสไตล์นารูโตะต้องยืนท่านี้ได้ครับ นี่
คนรูปร่างแบบนี้ คนหน้าตาไม่ดี
มีข้อดีของไอ้เนี่ย
คนธรรมดาคนนี้คงมีแค่เพียงหัวใจ
ไอ้ตัวผ้าคลุมเขาเนี่ย มันช่วยให้ยืนได้ด้วย
สำหรับคนอย่างฉันมันดีไม่พอใช่ไหม ไม่ว่าจะทำอย่างไรคงไม่มีใครต้องการรอไม่ว่าจะรักใคร
ข้อเท้าแบบบิดงอได้ หลากหลายดี ข้างหลังเนี่ยหมุนได้ขยับได้ประมาณนี้นะฮะ
ก็เจ็บกลับมาที
เชือกที่มัดเอวเนี่ย มันก็เป็นการขยับที่เนี่ยได้ประมาณนี้ครับ อุปกรณ์ที่ได้มาเพิ่มเติมครับ ดาบ
โอ้ย เหนื่อยใจกับเรื่องแบบนี้
ใบหน้าที่ได้มาเพิ่มครับ
ข้ามเดือนข้ามปี
หน้าแลบลิ้น
ทั้งที่นิสัยก็ดีแต่ไม่มีใครสนใจ
เล
จะมีสักคนไหม
ลิ้นเป็นยางครับ
ที่ยังไม่มีใคร และอยากร่วมแชร์จิตใจให้เราเดินเคียงคู่กัน
เป็นยางๆนะเนี่ย มันขยับได้หน่อยๆ หน้ายิ้มมั่นใจ
เบื่อแล้วที่เฝ้าแต่ฟัง
หน้าเอาจริงเอาจัง
เมื่อไรมันจะเป็นจริง
แขน ที่ กลายเป็นงูได้
ฉันขอแค่ใครสักคนที่ทำให้ฉันหลุดพ้นเรื่องแบบ
รายละเอียดของงูฮะ
ได้ไหม อยากพบสักทีใครสักคน
เฮ้ยงูสองตัวนี้นะครับเขาฟิกมันติดกันอยู่หนึ่งจุดตรงนี้แล้วก็อีกจุดหนึ่งอยู่ตรงนี้นะฮะขยับออกจากกันไม่ได้แล้วก็ เป็นพลาสติก แขนกอดอก โอ้ ล่อตั้งแต่ต้นแขนเลยนะครับ <laughs> แขนกอดอกเนี่ย มือที่ได้มาเพิ่มเติมครับมีมือพนมครับ วิ สวัสดีครับ เป็นมือที่พนมได้สวยงามนะครับอันนี้ นอกจากอุลตร้าแมนก็มีโอโรจิมารุนี่แหละครับที่ไหว้ได้
ถ้าเธอยังไม่มีใครโปรดมาร่วมแชร์จิตใจให้เราเดิน
สวัสดีครับ มือหงิกยังกระดากอนบอลเลยอันนี้
ให้เธอมารักกับฉันและมารวมแบ่ง
มือเหมือนพวก
ให้เหมือนอยู่บน
โงกุลเวจิต้า
หรือว่ายามตื่น
มือชูสองนิ้ว
คิดเหมือนกันอย่าฝืนโปรดช่วยยืนยันให้
โอ้ยดูดิมันเป็นรูด้วยนะ ชูสองนิ้วครับ แล้วก็มีมือที่ ปล่อยปกติ สุดท้ายก็คือมือกำดาบครับ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้เขาไม่ติดกันนะแปลว่าต้องแหกนิ้วเพื่อเอาดาบเข้าแน่เลยวะ ทำไมเขาไม่ถอดแบบเหมือนปกติถอดไอ้นี่ได้ ไม่ได้ครับเขาไม่ทำอย่างนั้น ปกติมันต้องถอดไอ้พวกปลายได้อะอันนี้ไม่ทำ อันนี้ต้องให้ยัดตามนิ้วเอา
คนรูปร่างแบบนี้
สุดท้ายครับ
คนหน้าตาไม่
ใบหน้าของซาสึเกะ
ดาคนนี้คงมีแค่เพียงหัวใจ สำหรับคนอย่างฉันมันดีไม่พอใช่ไหม
เปลี่ยนได้ไหม
ไม่ว่าจะทำอย่างไรคงไม่มีใคร
ไม่ได้ครับล็อกติดนะ ดึงออกไม่ได้ครับ
จะรักใคร
เป็นหัวอย่างนี้มาให้เลย
ก็เจ็บกลับมา
วิธีเปลี่ยนแขนก่อนเลย ก็คงต้องดึงนี้ออกแล้วก็ เอาต้นแขนเข้าลงมาครับ ยังไงอะ ต้นแขนก็ไม่ยอมลง
คนรูปร่างแบบนี้ คนหน้าตาไม่ดี คนธรรมดาคนนี้คงมีแค่เพียงหัวใจ
ต้นแขนเขาดึงออกยากอยู่นะ
รักคนอย่างฉันมันดีไม่พอใช่ไหมไม่ว่าจะทำอย่างไรคงไม่มีใครต้องการหรอกไม่ว่าจะรักใคร
มันต้องบิดแบบ นี่ บิด บิดครับโอเคต้องได้สภาพเนี้ย
ก็เจ็บกลับมาสักที
ผมหลุดเองแหละ แขนต้นแขนนี้ก็ต้องหมุนลง หมุนลงโอเค ไม่ค่อยได้เห็นสภาพแบบนี้ <laughs> ให้เปลี่ยนตั้งแต่ต้นแขนนี่ไม่ค่อยเห็นนะ แล้วยังไงตอนเนี้ย ผมว่าผมขอถอดผมเขาออกก่อนนะ
เหนื่อยใจกับเรื่องแบบนี้
รู้สึกขวางทางจังเลยเอ้าที่อย่างนี้ถอดไม่ออก
เดือนข้ามปี
พอจะแกะออกไม่ออกเว้ย
ที่นิสัยก็ดีแต่ไม่มีใครสนใจ จะมีสักคนไหม ที่ยังไม่มีใคร เลยอยากร่วมแชร์จิตใจให้เราเดินเคียงคู่กัน
โอ้ลำบาก ให้เปลี่ยนแขนกอดอกนี้ลำบากนะครับเนี่ย
เบื่อแล้วที่เฝ้าแต่ฝัน เมื่อไรมันจะเป็นจริง
<laughs> มันจะหยิบน้ำเข้าปาก
ฉันขอแค่ใครสักคนที่ทำให้ฉันหลุดพ้นเรื่องแบบ
ไหนดูสิพี่ นี่ฮะ อ่ะเอาออกมาประมาณนี้มั้ง เอา
ได้ไหม
ต้องจัดให้อยู่ในท่าประมาณนี้ก่อนนะ
ที่ใคร
จนขนาดนี้ก็ยังยากเลย
จิตใจที่ตรงกั
เอา
นที่พร้อมจะรักกับฉัน หวังว่าวันคงจะได้พบเจอ
ยัดได้แล้วเอาออกยังไงทีนี้เอา ก็จะได้ประมาณนี้ครับ โรจิมารุ นี่คือท่ากอดอก อ่ะเปลี่ยนที่นี่ <laughs> โอ้ย ยังไงฮะจะหลุดไหมจะหลุดก็หลุดหลุดก็หลุดเถอะอ่ะ
จะเป็นเธอได้ไหมถ้าเธอยังไม่มีใครโปรดมาร่วมแชร์จิตใจให้เราเดินไปด้วยกัน
โอ้ย ถ้าไม่จำเป็นผมจะไม่กอดอกโอโรจิมารุนะครับ
ให้เธอมารักกับฉัน
ตรงนี้เขาจะมีเขียนว่าตัว L อยู่เนาะ
และมาร่วมแบ่งปัน
ตัว L
ให้เหมือนอยู่บนสวรรค์ไม่บาระฟันหรือว่ายามตื่น ถ้าเธอคิดเหมือนกันอย่าฝืนโปรดช่วยยืนยันให้ฉันได้มั่นใจ
ตัว L อ่ะ แล้วก็ อันนี้ตัว R วิธีเปลี่ยนหน้าเลยแล้วกันครับ ดึง วิธีเปลี่ยนหน้าก็คือ นี่ ดึงทรงผมออก เอาพอตั้งใจดึงไม่ค่อยหลุด เอาหลุดออกข้างหน้า <laughs> โอโรจิมารุ ดึงผมหน้าออกมันก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ดึงใบหน้าออก แล้วก็เปลี่ยนใบหน้าแลบลิ้น ทรงผม
คนรูปร่างแบบนี้ คนหน้าตา
แขนงูเนี่ยสามารถใส่ได้ทั้งสองข้างนะครับ
ดาคนนี้คงมีแค่เพียงหัวใจ
ไม่ว่าจะเป็นซ้ายหรือขวาก็ตามนะ
สำหรับคนอย่างฉัน
แล้วก็เวลาจะใส่เข้าไปเนี่ย
มันดีไม่พอใช่ไหม
เราต้อง
ไม่ว่าจะทำอย่างไรคงไม่มีใครต้องการหรอก
ใส่จน เบ้ามันทะลุออกมาจากแขนเสื้อนะครับ
ไม่ว่าจะรักใคร
อันนี้มันยังไม่ทะลุเห็นไหม ต้องยัดเข้าไป
ก็เจ็บกลับมาทุกที
ต้องยัด ดูดิ โอ้ยลำบากว่ะ โอเค งั้นผมเลือกที่จะใส่แขนซ้ายแล้วกันนะ เย้ พร้อมกับ มือข้างนี้
เหนื่อยใจกับเรื่องแบบนี้
เปลี่ยนมือครับ
ต้องโสดข้ามเดือนข้ามปีถึงที่นิสัยก็ดีแต่ไม่มีใครสนใจ จะมีสักคนไหม
โอเค
ที่ยังไม่มีใคร เลยอยากร่วมแชร์จิตใจให้เราเดินเคียงคู่กันเบื่อแล้วที่เฝ้าแต่ฝัน เมื่อไรมันจะเป็นจริง
ผมชอบนะ ข้อเท้าเขาเนี่ยแบบ ดูดิ ดูดิ
ฉันขอแค่ใครสักคนที่ทำให้ฉันหลุดพ้นเรื่องแบบนี้
เจ๋ง ต่อไปก็
ได้ ไหม
ลูกศิษย์
อยากพบสักทีใคร
ซาสึเกะคุง
จิตใจที่ตรงกันที่พร้อมจะรักกับฉัน หวังว่าวันคงจะได้พบเจอ
อาจารย์กับลูกศิษย์เขารักกัน อุปกรณ์ทั้งหมดของโอโรจิมารุก็มีเท่านี้ครับผม เข้าสู่ช่วงวัดความสูงของ Orochimaru
จะเป็นเธอได้ไหม
Seeker of Immortality ครับ
ถ้าเธอยังไม่มีใคร
อุจิฮะซาสึเกะ
โปรดมาร่วมแชร์จิตใจให้เราเดินไป
อุซุมากินารุโตะ ฮาตาเคะ คาคาชิ คาเมนไรเดอร์
ด้วยกัน
นาโกะ Beast Form
ให้เธอมารักกับฉัน
ฟรีเซอร์ Second Form
และมาร่วมแบ่งปัน
ซอนโกฮัง Beast Form
ให้เหมือนอยู่บนสวรรค์ไม่บารฟันหรือไม่ยามคืน
โบลี่ ปัง จอห์นวิก แอนนา เคียวยามะ เดดพูล
ถ้าเธอคิดเหมือนกันอย่าฝืนโปรดช่วยยืนยันให้ฉันได้มั่นใจ
มังกี้ดีลูฟี่ ยามิยุกิ โต คาเมนไรเดอร์ Zero Two ไลสลินสตาร์ Perfect Cell Android 16 โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ
โอ้โอ้โอ้ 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 โอ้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 